สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่นะครับ หนึ่ง คู่เป็นรัสเซียพรีเมียร์ลีกครับโลโคโมทีฟมอสโกเปิดบ้านเจอ ซี เอส เค มอสโกอีกหนึ่งคู่เป็นเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกรอบตัดเชือกนะครับบรอนบี้เปิดบ้านเจอมิดทิลแลนด์และคู่สุดท้ายครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับผมฝากครอบครัว The Champions community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดณขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มที่คู่แรกครับ รัสเซียพรีเมียร์ลีกโลโคโมทีฟมอสโกเปิดบ้านเจอ ซี เอส เค เอ มอสโกโลโคโมทีฟปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ หก ของตารางนะครับ แข่ง ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบเก้า แต้ม ส่วน ซี เอส เค เอ อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางแข่ง ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบห้า แต้ม ฟอร์มหลังของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าทีมเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะเจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟ ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง แต่ว่า สอง นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะ ส่วน ซี เอส เค เอ ทีมเยือนนะครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะ ก็ สาม นัดหลังไม่แพ้ใครและ สอง นัดล่าสุดเป็นการชนะ และนัดล่าสุดชนะเซเซนิเซนปีเตอร์สเบิร์กด้วยนะครับ คือฟอร์มโดยรวมเนี่ย ทีมเยือนดีกว่าเล็กน้อยแต่การได้เล่นในบ้านผมก็มองว่าโลโคโมทีฟดีพอที่จะมีอย่างน้อย หนึ่ง คะแนนหรือว่าเผลอๆมอง สาม คะแนนได้นะเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟครับ ต่อด้วยคู่ที่ สอง ครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกรอบตัดเชือดบรอนบี้อันดับที่ หก เปิดบ้านเจอกับมิดทิลแลนด์อันดับที่ หนึ่ง ของตารางบรอนบี้ปัจจุบันนี้นะครับแข่งไป ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบสาม แต้มส่วนมิดทิลแลนด์ครับอันดับที่ หนึ่ง ครับ ยี่สิบสอง นัดมี สี่สิบห้า แต้ม ฟอร์มหลังของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าบรอนบี้เจ้าบ้านแย่นะครับคือ ห้า นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอ สาม และแพ้ สอง นัด แต่นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอนอร์เจไลน์มา สองสอง นะครับส่วนมิดทิลแลนด์ครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับโคเปนเฮเกนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฟอร์มคู่นี้เวลาเจอกันเองเนี่ยบอนบี้ดีกว่านะกลายเป็นบอนบี้ที่เอาชนะใน สี่ เกมล่าสุดนะครับคือ ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง นัดเท่านั้นสำหรับมิดทิลแลนด์ทีมเยือนนะแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับ มิดทิลแลนด์ช่วงหลังฟอร์มดีกว่าบอนบี้คือหาชัยชนะไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยผมมองว่าบอนมิดทิลแลนด์ต่อให้มาเยือนนะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยวันนี้แฮนดิแคปออกมาให้บรอนบี้เป็นต่อเล็กน้อยนะฉะนั้นผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ครับอ่ะและคู่สุดท้ายครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันเปิดบ้านเจอหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไบรตันปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางนะครับแข่ง สามสิบหก นัดมี ห้าสิบห้า คะแนนส่วนลิเวอร์พูลครับอันดับที่ หนึ่ง และคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยครับ สามสิบหก นัดมี แปดสิบสาม คะแนน ฟอร์มหลังครับไบรตันดูดีเลยนะ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาแพ้แค่ หนึ่ง นัดนะครับ โดยแบ่งเป็นชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง คือ สาม นัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะ ทั้งที่ต้องเจอทั้ง นิวคาสเซิลและไปเยือนวูลแฮมตันที่แบบฟอร์มดีที่สุดนะครับ พวกเขาก็บุกไปเอาชนะได้ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง คือ สอง นัดล่าสุดชนะใครไม่ได้เลย พูดง่ายคือตั้งแต่ชนะสเปอร์และคว้าแชมป์มาลิเวอร์พูลยังหาชัยชนะไม่เจอที่สำคัญนะครับ ช่วงหลังถ้าเราสังเกตลิเวอร์พูลเสียประตูง่ายขึ้นนะ และถ้าเราไปดูจากฟอร์มของไบรตันในช่วงหลังคือมีสกอร์ทุกนัด คู่นี้เป็นหนึ่งคู่ที่ผมมองว่ามันมองยากมากเลยครับว่าจะออกทางไบรตันหรือมองออกทางลิเวอร์พูลคือต่างฝ่ายต่างไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะไบรตันไม่ตกชั้นไม่ถึงพื้นที่ยุโรปลิเวอร์พูลเองใครก็แซงไม่ได้นะครับตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือกลับมาหาชัยชนะนัดแรกในรอบสามนัดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีแรงกดดันเล่นไปอย่างชิวๆฉะนั้นวันนี้ผมมองเจ้าบ้านไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเชื่อว่าไบรตันเนี่ยฤดูกาลนี้อาจจะแพ้ลิเวอร์พูลมาแล้วสองนัดนะทั้งในลีกคัพและพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้จะต่างออกไปไบรตันดีพอที่จะยันเสมอหรือเพอๆนะครับนี่จะเป็นอีกนัดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเสมอหรือแพ้เป็นนัดที่สามติดต่อกันอีกอย่างนึงนะที่ผมมั่นใจคู่นี้คือผมเชื่อว่าคู่นี้มีสกอร์อย่างน้อยสามและเป็นลุ้นเม็ดที่สี่ได้เลยครับอ่ะสามคู่วันนี้นะซีอ่าโลโคโมทีฟมอสโกเปิดบ้านเจอ ซี เอส เค เอ มอสโกคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟนะครับคู่ที่สองครับบรอนด์บี้เปิดบ้านเจอมิดทิลแลนด์คู่นี้มองทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์และคู่สุดท้ายครับไบรตันเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างไบรตันหรือมองสกอร์สูงครับอ่ะสุดท้ายนี้ผมฝากครอบครัว The Champions คอมมูนิตี้ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ